เสียงจิ้งหรีดร้องเสียงนกเขาร้องนะครับ สวัสดีครับผมหม่อมถนัดแดกนะครับ ผมอยู่ที่จังหวัดอยุธยานะครับ ใกล้ๆกับวัดป้อมใหญ่ มีร้านอาหารอยู่ร้านหนึ่ง
Throw me in the love, throw me in the love. Think about the cards, think about the cards. Throw me in the dark, throw me in the dark. Think about the choices that you choices that you made. Throw me in the love, throw me in the love. Think about the cards, think about the cards. Throw me in the dark, throw me in the dark. Think about the choices that you choices that you made.
ร้านนี้นะครับเป็นบ้านเรือนไทยแบบเก่าๆแบบโบราณแบบสมัยอยุธยา แล้วที่สำคัญมีร้านอาหารด้วยนะครับ เป็นร้านอาหารที่มีบ้านเรือนไทยแล้วกัน <laughs> จะพูดไงดีวะ เขามีที่พักด้วยเป็นรีสอร์ทด้วย แต่ที่มาเนี่ยเพราะว่าเขามีแกงโบราณโบราณอยู่นะครับ โบร่ำโบราณต้องใช้รอเรือแบบนี้ใช่ไหม โบราณถูกต้องนะครับ แกงโบราณที่ผมอยากแดกนี่คืออะไรรู้ไหม แกงสายบัวกับแกงสายบัวใส่กะทิ แล้วก็ใส่ปลาทูต้ม อื้อหือเป็นแกงที่ผมเคยกินเคยแดกตั้งแต่สมัยเด็กๆตอนอยู่อ่างทองนี่แหละ แล้วก็ติดใจ ทุกวันนี้หาแดกยากมาก แต่ว่าที่นี่เขาบอกว่าเขามีแกงโบราณ แล้วก็มีอาหารแบบโบราณโบราณอนุรักษ์ไว้ของคนอยุธยา มันอยุธยาอ่างทองสิงห์บุรีชัยนาทอะไรพวกนี้ใกล้กันหมดใกล้กันหมด เพราะฉะนั้นพวกแกงพวกอาหารพวกนี้ใกล้เคียงกัน เพราะฉะนั้นวันนี้ตามมาแดกครับ โอเค ก็อยู่ใกล้ๆกับวัดท่าการร้องนะครับ เลยวัดท่าการร้องมานะครับ อ่า เลยทางเข้าวัดท่าการร้องมา ตรงเข้ามาวัดป้อมใหญ่นะครับ อยู่ข้างวัดป้อมใหญ่เลยนี่ วัดอยู่นี่ เห็นโบสถ์ไหมอ่ะ นี่เขาก็อยู่เป็นเอกเทศเลยนะครับ ไปเข้าไปดูกัน น่าลอง ผมเดินเข้ามาหน่อยหนึ่งแหละ อยุธยารีทรีต รีทรีต แปลว่าอะไรก็ไม่รู้ ใครว่างก็ช่วยแปลหน่อย เป็นเรือนไทย แบบ ร่วมสมัย ก็มีของ สมัยใหม่ด้วย ของเก่าด้วยปนกัน แต่ที่สำคัญ ดู ดูดี มีต้นไม้ รอบเลยนะครับ เป็นสวนแบบนี้ โอ้โห เฮ้ย เงียบด้วย แล้วทำไมกูต้องกระซิบ กลัวเขาได้ยิน โอ้โห ข้างใน นะฮะ อลังการไหม เฮ้ย เจ๋งว่ะ ตามมาครับ ดูไปเรื่อยๆ อู้ มีโต๊ะสนุกด้วย <laughs> เฮ้ย แล้วไปทางไหนต่อแล้วทีนี้ ผมเดินเข้ามาแล้วก็ โอ้โห อยาก อยากสำรวจเลยทีเดียว ว่าที่นี่เขา นี่เป็นร้านอาหารหรือเป็น เป็นรีสอร์ทด้วย แต่มันดูดีมากเลยนะ มันดูแบบว่าเขา เขาสร้างแบบ ได้ย้อนยุคจริงๆนะฮะ นี่เป็นเปล เปล เปลยวนหรือเปล่า เรียกเปลยวนหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะ แล้วก็มีแคร่ เขาเรียกอะไรอะ ไอ้เก้าอี้ไม้ไผ่อะ มองไปในทุ่งหญ้าข้างหน้านี่ก็เป็น นาข้าวด้วยนะครับ นี่เป็นชั้นสอง ผมไปไหนต่อ เดินมาไม่ ไม่ ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้บอกใครนะครับ มาก็มาเลย ไม่ได้มีการเตรียมไว้ก่อนเหมือนเดิมนะครับ แดกจ่ายตังค์เหมือนเดิม เราก็เลยอยากรู้ โอ้ ผมจะไปร้านอาหารไปทางไหนครับ ไปร้านอาหารไปทางไหนอ่ะ อ๋อ ทางนั้นนู้นนะ โอ้โห นี่ก็เป็นที่นั่งกินได้ใช่ปะ ที่นี่มี โอ้โห ข้างในเจ๋งมากเลย ข้างในสวยมาก ผมให้ดู นี่นะครับ ก็จะมีห้องแอร์ด้วย ห้องแอร์ ตรงนี้ก็เป็นนี่บริเวณบึงบัว ใช่ไหม บึงบัว มีโต๊ะ มีโต๊ะ มีเก้าอี้ที่แบบว่าหลายสเต็ป หลายชั้น นี่ฮะ มีโซนนู้นด้วย มีโซนที่นั่งอยู่บนนู้นด้วย นั่งกับพื้น แล้วก็มีโต๊ะแบบญี่ปุ่น นะฮะ แล้วก็มีโซนนี้ ที่นั่ง แล้วก็ นี่คือบุง บึงไม่ใช่บุง ตรงนู้นเป็นสระว่ายน้ำเนี่ย สีฟ้าๆน่ะ นั่นน่ะ สระว่ายน้ำ นะครับ โอ้โห ดูดิ มีเรือด้วยอ่ะ เจ๋งดี อ่ะ พาเที่ยว พาเที่ยว พาดูสถานที่แล้วต่อไปก็ต้องแดกแล้วล่ะครับ อย่างอื่นมันเป็นไปอะไรไม่ได้แล้ว ถ้าเรามาทั้งทีเราก็ต้องมาแดกนะนะ ลองดูอาหารของที่นี่เอาแล้วกันนะว่าจะดีคือยังไง แต่ผมว่าบรรยากาศอะสุดโค่ย ชอบ ไป แดกกัน มาแล้วครับ อาหารของที่นี่นะครับ อยุธยา รีทรีต รีทรีต เมื่อกี้ผมไปถามมาแล้ว แปลว่าสันโดษนะครับ หรือสงบนั่นเอง อันนี้เป็นน้ำพริกถาดนะครับ อันแรกเลย ก็คือน้ำพริกรวมนั่นเองนะครับ มีให้เลือกห้าอย่าง แต่เลือกได้สามอย่างนะครับ ก็จะมีนี่น้ำพริกข่า น้ำพริกลงเรือนะครับ แล้วก็มีหลนปลายซีนะ แล้วก็เครื่องเคียงนี่ ถาดนี้เนี่ย เนี่ย สามร้อยห้าสิบบาทนะครับ เลือกได้ แล้วนี่เป็นกระเจี๊ยบผัดกุ้ง ร้อยห้าสิบบาท แล้วนี่เป็นแซงว่ากุ้งนะครับ นี่สองร้อยห้าสิบ มาเป็นชุดเลย ก็สไตล์แบบพล่าอะไรเงี้ย ยำ อ่า อันนี้เป็นที่ผมอยากแดกมากนะครับ ก็คือต้มกะทิสายบัวใส่ปลาทูนั่นเอง โอ้โห ร้อยห้าสิบบาท แล้วก็นี่เป็นยำดอกขจร อืม ดอกขจรนี่ ร้อยห้าสิบบาทเหมือนกัน เฮ้ย อันนี้ไม่แพง มีกุ้งตัวใหญ่ด้วย โอ้โห นี่ข้าวเขาเข้ามาแบบนี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นตอนแรกนี่เลย ก็ข้าว <laughs> ผมเทเลย เอาละ ซัดอะไรก่อนดี ไล่จากเบาไปหาหนักแล้วกันนะครับ เพราะฉะนั้นผมเอากระเจี๊ยบก่อน กระเจี๊ยบผัดกุ้ง อืม ครับ อืม นี่ ขอน้ำหน่อย โอ้ย น้ำเหนียวจัง อืม ใส่แป้งมาด้วยแน่เลย อ้าว หรือว่ามันเป็นน้ำใยจากกระเจี๊ยบก็ไม่ทราบนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจ เพราะไม่เคยทำเหมือนกันเมนูนี้ อ้าว อืม บอกเลยอร่อย อืม คือเข้าปากไปปุ๊บแล้วบอกอร่อยไม่ใช่อะไร มันเป็นรสชาติที่ เหมือนผัดน้ำมันหอยอะ แต่เขามีรสชาติที่ไม่ได้เค็ม ไม่ได้หวานมาก กำลังดีเลยนะฮะ กลมกล่อมมาก กลมกล่อมทีเดียว อืม แหวกหางกุ้งเข้าไปด้วย อืม ถ้ามันแทงกระพุ้งแก้ม โรคจิตไอ้เหี้ย นี่ไง ซาดิสตลอด อืม ของเก่ายังไม่หายเลย ใหม่ๆเนี่ย ถือว่า ใช้ได้ทีเดียว อร่อย ไม่เค็มไม่หวานกำลังดี อ่ะ ต่อมา ยำดอกขจร ใส่กุ้งสด มีเม็ดมะม่วงด้วย นี่นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ มีกุ้งสดแล้วก็หมูสับด้วยนะครับ อ่า ง่ายครับ อืม อืม รสชาติเขาเป็นยำแบบน้ำใสๆอ่ะ แบบพอดีพอดีอ่ะ อร่อยเป็นแบบ นะครับ อืม ดอกขจรเนี่ยเขาไว้กินน้ำพริกอ่ะ น้ำพริกอ่ะ ให้คน คนที่อยู่ต่างจังหวัดแถวแถวภาคกลางจะรู้จักดี ผมก็กิน เขานิยม นิยมเอาไปผัดด้วย ผมเคยกินผัดกับไข่แต่เอามายำนี้ก็อร่อย โอ้ อื้อหือ ถูกใจว่ะ ยังไม่โดนน้ำพริกนะ เดี๋ยวรอโดนน้ำพริกก่อน อื้อหือ เอาต่อไปแซงว่า แซงว่า กุ้งสด อืม แซงว่ามันก็เหมือน ยำอีกประเภทหนึ่งอะฮะ เหมือนพร่า นะ เท่าที่เห็นเนี่ยมีตะไคร้ มีหอมแดงนะฮะ มี มิ้นท์ มิ้นท์กระแดะแบบฝรั่งอ่ะ จริงๆมันก็คือสะระแหน่นั่นแหละ แล้วก็มีพริกขี้หนู น่าจะยำใส่ น้ำพริกเผานะ แซงว่า แซงว่าก็เป็นเมนู อาหารไทยโบราณอีก อีกอันหนึ่งนะครับ นี่ผมขอแดกใช้มือนะ เอาเอาทำหกหมดแล้ว อ่ะ แดกแบบเมี่ยงแม่งเลย อืม อืม รสชาติดี อืม อืม รสชาติดี เฮ้ย ไม่ธรรมดาเว้ยที่นี่เว้ย เฮ้ย ทีแรกนึกว่าจะสวยแต่รูปจูบไม่หอม อย่างนี้ต้องเชียร์ครับ ต้องเชียร์ให้มาลอง และเป็นแกงโบราณ เป็นอาหารโบราณด้วย เอานี้มา เป็นนี่ดีกว่า เอาถ้วยกูไปไหนวะ อ้าว ใส่ถ้วย ต้มกะทิ สายบัว กับปลาทู เออ ประเด็นเนี่ยนะ ผมบอกให้ ร้อยห้าสิบบาทเนี่ย ถามว่าด้วยวัตถุดิบแล้วอะไรแล้ว ถึงราคาไหม ไม่ถึงแน่นอน แต่หาแดกได้ที่ไหน ถ้าเขาไม่ทำให้แดก ร้อยห้าสิบ เนี่ย เพราะฉะนั้นไม่แพงครับ สำหรับผมนะ ไม่แพง อืม อืม แต่อันนี้ผมยัง จริงๆผมชอบนะ แต่ขาดความมันของกะทิไปหน่อย น้ำใสไปนิดนึง แต่ก็ถือว่าโอเค ทำได้ดี ในเรื่องของการทำสายบัวนะครับ เพราะสายบัวเนี่ยมันจะมียางเยอะ แน่ แล้วปลาทูเขาก็แกะมาด้วยนะ ไม่มีก้างนะครับ คือเคี้ยวได้เลย อ๋อมีเว้ย เฮ้ย <laughs> มีหน่อยนึง เออ เท่าที่เห็น นะ แต่ก้างแข็งก็ไม่มีแล้ว เหลือแต่ก้างอ่อนๆ แล้วก็ต้องดูเอาเองนะครับ อ่ะ งาบอีกสักคำนี้อยากแดกจัด ลืมบอกไปว่าทางตรงไม่ได้อ้อม อืม ทำได้ดี ทำได้ดี ชอบ อือหือ แจ๋ว น่า โอ้โห ปลาทูกับติดคอ อ้าว ต่อไปน้ำพริกดีกว่า น้ำพริกนะครับ ผมเอาอันนี้ก่อนดีกว่า หลนปู เอ้ย หลน ปลาอินทรีกับหมูสับ อืม นี่ อ่ะ เดี๋ยวจะแดกให้ครบเครื่องเลย อันนี้ใช้มือเดียวก็อย่างนี้แหละ เดี๋ยวใช้สองมือเมื่อไหร่แหละมึงเอ้ย วันนี้มาคนเดียว ไม่มีใครถ่ายให้ ผมยัง ยัง ยังไม่ชอบ อ่ะ ลอง น้ำพริกลงเรือดีกว่า น้ำพริกลงเรือก็ต้องใส่ไข่เค็มด้วยนะครับ แล้วก็หมูสับ เอาละ ลอง ลองแบบน้ำพริกกับผักก่อนแค่นั้นนะฮะ ยังไม่ได้เครื่องเคียงอย่างอื่น ชิมรสชาติก่อน อืม อันนี้ออกหวานๆหน่อย แต่กินได้อร่อย อืม หมูอ่ะหวาน เอามา น้ำพริกลงเรือมันออกแนวหวานอยู่แล้ว อืม อ้าว แล้วก็น้ำพริกข่า ข่า เขาใช้กุ้งนะ ตำ <coughs> อืม แหมเสียงหล่นเลย เมื่อกี้ไอสัตว์กลืนน้ำพริกเข้าไป อืม น้ำข่าไม่ออกเค็มเปรี้ยว สามแบบสามรสชาติ หรือใครจะเลือกเอาเลือกเอารสชาติหนึ่งก็ได้นะครับ แต่เขาคิดร้อยห้าสิบบาท แต่ผมว่าสั่งมันสามอย่างมันถูกดี ไปกินหลายรสด้วย คือถ้าสั่งอย่างละอันเนี่ย ก็ต้องเท่าไหร่ สี่ร้อยห้าสิบ แต่ถ้าสั่งมาถาดรวมอย่างเงี้ย สามร้อยห้าสิบ ประหยัดไปร้อยหนึ่ง ก็คุ้ม ชอบไหม ชอบ โดยรวมแล้วชอบนะครับ และบรรยากาศเงียบสงบนะฮะ เงียบสงบจริงๆ แล้วก็ดีอะ ไม่ผิดหวังที่มา ดีใจที่เลือกนี่ที่นี่นะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วมีหลายร้านที่ ที่ผมผ่านมาแล้วผมดูแล้วยังไม่ได้ชอบเท่าไหร่ ร้านนี้ก็ตอนแรกบอกตรงๆว่าไม่ได้คาดหวังสูง ว่าจะอาหารจะอร่อยอ่ะ เพราะว่าหลายๆที่บรรยากาศดีมักตกม้าตาย แต่สำหรับที่นี่บอกเลยว่าตามมาแดกได้เลย หนึ่งเลยอาหารหาแดกยาก ยำดอกแคอย่างเงี้ย แกงสายบัวอย่างเงี้ย ผัดกระเจี๊ยบอย่างเงี้ย ไอ้แจ้งว่านี่ยังมี ยังมีให้เห็น ไอ้พวกนี้ยังมีให้เห็นทั่วไป อื้อหือ แล้วเขามีโซนกาแฟด้วย ขนมเค้ก ห้องแอร์ เห็นคนมานั่ง นั่งแช่กันทั้งวันอ่ะ เมื่อกี้เข้าไปดูแล้วเต็ม <laughs> แต่ผมชอบแบบนี้ บรรยากาศแบบนี้ ไปดีกว่า ก่อนไป ก็จะบอกว่าถนัดแดกภูธรก็ยังทำไปเรื่อยๆนะครับ คนที่อยู่จังหวัดไหนก็เตรียมรอเจอผมได้นะครับ แล้วก็ไม่ต้องให้อะไรมากครับ กดกดถูกใจเป็นกำลังใจให้ผมก็พอนะครับ ผมก็จะทำให้ดีที่สุดนะ ไปละ สวัสดีครับ กลับมาอีกทีลืมบอกไปว่าเดี๋ยวจะมีคนสงสัยว่า เดี๋ยวจะมีคนสงสัยว่า ไอสัตว์เอ้ยพูดเร็วไป <laughs> จะมีคนสงสัยว่าหม่อมแดกหมดเหรอ ไม่หมดฮะ ไม่หมดก็ใส่ถุงกลับบ้าน ที่สั่งมาเพราะว่าครั้งหนึ่งเราเคยมาแล้วเราก็ต้องลองในสิ่งที่เราอยากลอง กินอย่างละนิดอย่างละหน่อยแดกไม่หมดหรอกครับ ใส่ถุงกลับบ้านไม่เคยทิ้งเลยนะครับ อาหาร หรือไม่ไปให้คนนู้นคนนี้ก็ได้ ก็ยังดีนะ ไม่น่าเกลียดแล้วก็ไม่อายด้วย <laughs> ไปจริงแล้วสวัสดีครับ
เปิดมา YouTube ไม่รู้จะดูรายการอะไรมาดูนี่ มีพิธีกรน่ารักตัวอ้วนและแถมมีแกมันอ้วนพี จะแดกขนมจะแดกลูกอมจะแดกโกโก้ก็ยังมี จะแดกอะไรแล้วเขาจะพาไปลอง คติของเขาคือยอมพุงแตกและดีกว่าแดกไม่เป็น จะแดกอันนู้นจะแดกอันนี้จะแดกเข้าไปไม่ใจเย็น น้ำจิ้มซีฟู้ดผสมวาซาบิวาซาบยังไงครับ แดกแมงเข้าไปขึ้นสมองเลยซาดกับหม่อมถนัดแดก